ติ่งข่าวสวัสดีครับสัปดาห์ที่แล้วนะร้อยเอกธรรมนัสฮะปากพาซวยนะฮะไปพูดเรื่องคนรวยคนจนในสนามเลือกตั้งพาให้พลังประชารัฐแพ้ทั้งสองเขตเลยที่ภาคใต้ฮะสัปดาห์นี้ฮะคุณป้าปรินทิพย์จากระยองนะฮะพูดว่า
ตลาดอ่ะชาวบ้านคนกินผู้บริโภคหมูอ่ะร้องกันเนาะร้องกันเสียงจ้าละวันหมูแพงหมูแพงซื้อกินไม่ไหวโน่นนี่นั่น หนูคนเลี้ยงหนูเลี้ยงห้าเดือนเต็มหนูได้โลละหกสิบบาท
เอาที่ไหนมาขายกิโลละสองร้อย สามร้อยไม่มีของตัวเองขายหกสิบบาทแล้วกำลังจะพาทัวร์ไปลงทั้งคอกเลยนะครับ
โอ้เมื่อวานนี้นะพี่แทบจะแห่กันไประยองหมูหกสิบเหรอเดี๋ยวจะไปซื้อถึงที่เลย
ครับและสุดท้ายฮะคุณป้าก็เสียงอ่อยออกมาขอโทษแล้วนะครับว่าที่พูดเนี่ยไม่ใช่อย่างที่ตัวเองต้องการจะสื่อสารครับคือคุณป้าปรินทิพย์เนี่ยเจ้าของฟาร์มหมูที่ระยองเนี่ยนะฮะบอกว่าขายกิโลหกสิบบาทถูกครึ่งหนึ่งครับเพราะเขาทำ contract farming นะฮะก็ขายให้กับบริษัทที่จ้างเขาเลี้ยงฮะกิโลละหกสิบบาทครับบริษัทเขาออกค่าอาหารค่าอะไรไปเองนะฮะเพราะฉะนั้นป้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ทัวร์ลงนะฮะเพราะว่าเขียงหมูเนี่ยออกมาด่าป้าเต็มไปหมดเลยว่าทุกวันนี้รับมากิโลร้อยสิบบาทร้อยสิบเจ็ดบาทเอาจากที่ไหนมาหกสิบบาทนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีจะไปซื้อทั้งฟาร์มป้าเลยนะครับวันนี้ป้าก็เลยออกมาเสียงอ่อยมายอมรับอย่างนี้ครับ
โอ้โหนี่เตรียมบวกแล้วนะไม่ได้ไม่ใช่หยกนะพี่ คนในโซเชียลพอป้าบอกว่าป้าขายโลละหกสิบนี่พร้อมบวกเลยนะ
ก็บวกสิครับเพราะว่าโอ้โหหกสิบนี่แสดงว่าหาเศษหาเลยมาขายกิโลละสองร้อยถึงสามร้อยได้ยังไงนะครับทั้งๆที่ส่งมาจากฟาร์มเนี่ยแค่หกสิบบาทเนี่ยนะด่านายทุนหน้าเลือดด่าพวกเฒ่าแก่ระดับชาติเลยนะครับด่าเละเทะเลยนะฮะพ่อค้าคนกลางหลายนะครับทัวร์ลงเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่จนทั้งรู้ความจริงวันนี้ฮะเพราะคนที่มาหักคอป้าไม่ใช่ใครฮะคุณบรรทมฮะคุณบรรทมฟาร์มฮะแต่ก่อนนั้นชื่อบรรทมฟาร์มต่อมายกให้เมียชื่อปรินทิพย์ฟาร์มนะครับคุณบรรทมบอกว่าเขารับจ้างเลี้ยง เขาเลี้ยงหมู กิโลละหกสิบบาทแต่ขายให้บริษัทไทยฟู้ดนี่พูดได้เลยนะครับไทยฟู้ดก็ออกค่าอาหารค่าวัคซีนค่าลูกหมูค่าโน่นค่านี่ค่าขนส่งอะไรทั้งหมดและเขาก็ไปบวกราคาเพื่อที่จะขายต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มี cost อย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าคุณป้าเลี้ยงมาแล้วจะขายหน้าฟาร์มตัวเองหกสิบบาทอย่างนี้ก็อร่อยเลยครับคนก็ไม่ไม่ต้องกลัวหมูแพงครับมันก็อร่อยเลยครับแต่เป็นเพียงแค่คนเลี้ยงแบบ contract farming ครับ
ทีนี้คนก็เลยรู้กันทั่วประเทศเลย
ครับ
ว่าหน้าฟาร์มเนี่ยเขาเลี้ยงกันเขาขายกันหกสิบบาททัวร์ก็เลยจะไปลงอีกนะพี่ติ่งนะ
ก็ไปลงบริษัทเขาอีกนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วฮะว่ามันไม่ใช่แค่รับจ้างเลี้ยงสิครับมันต้องขนส่งครับมันต้องเสียค่าอาหารค่ายามันต้องเข้าโรงเชือดมันต้องมีค่าบริหารค่าจัดการอะไรพวกนี้อีกนะฮะมันก็เลยราคามันก็แพงไปตามสิ่งที่คุณเห็นรายทางยาวัคซีนอาหารอะไรต่ออะไรพวกนี้นี่เราจะบอกว่าจะไปบวกใครต้องมีข้อมูลก่อนนะฮะไปบวกผิดบวกพลาดไปเนี่ยนะฮะเขาเรียกค่าเสียหายเป็นเงินสดนะครับ
ถามพี่ติ่งแบบนี้การที่ป้าออกมาพูดแบบนี้เมื่อวานเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดหรือมันเป็นเพราะอะไรคะ
ถ้าคุณดูทีวีรวดเดียวหรืออ่านข่าวรวดเดียวนะฮะคุณก็จะบอกว่าป้าปากไวไปหน่อยที่พูดไปไม่ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดหรือไม่ได้คิดให้ดีก่อนเรียกว่าพูดไปแล้วพาทัวร์ไปลงคนอื่นเขาด้วยลงตัวเองด้วยเนี่ยนะฮะอาจจะปากไวแต่สองนะฮะฟังให้ดีนะฮะผมคิดว่าคุณป้าเนี่ยอาจจะสงสารผู้บริโภคว่าอะไรกันผู้บริโภคกินไม่ตั้งสองร้อย สามร้อยบาททั้งที่ฉันขายแค่หกสิบบาทเองนะก็เลยสงสัยว่าไอ้กระบวนการที่ทำให้หมูมันแพงเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนคุณป้าเนี่ยอาจจะสงสารชาวบ้านก็ได้นี่มองแบบเข้าข้างป้านะฮะหรือข้อสามนะฮะป้าอาจจะแอบหวั่นๆในใจนะครับว่า contract farming ที่แกทำไว้เนี่ยเลี้ยงหนึ่งร้อยห้าสิบวันให้หมูมันได้ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแล้วก็ขายไปนี่มันใกล้จะถึงเวลาแล้วยังไม่เห็นมาซื้อทีก็อาจจะแอบหวั่นๆว่าเดี๋ยวอาจจะต้องจ่ายค่าอาหารอะไรเองหรือเปล่านี่คือคิดไปเองนะฮะแล้วก็แอบหวั่นๆครับ
เรื่องหมูหกสิบบาทจบไปแล้วเราเข้าใจแล้วว่าเกิดจาก contract farming แต่ไอ้เรื่องหมูแพงมันยังไม่จบนะคะกระแสตีกลับไปที่เจ้าเดิมรัฐบาล
ครับก็โทนี่วูดซัมนะฮะเจ้าเก่านะครับออกมาพูดในคลับเฮาส์นะครับว่ามีรายใหญ่ สี่ถึงห้า รายด้วยกันนะครับกักตุนเนื้อหมูไว้นะฮะในโรงแช่แข็งเนี่ยนะฮะ สี่แสนกว่ากิโลด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องไปตรวจสอบนะครับว่า เก็บไว้ได้ยังไงฮะแล้วไปกักตุนสินค้าได้ยังไงครับเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างมากนะครับนายกเป็นคนออกมาตรการเองว่าห้ามส่งออกถูกไหมครับแล้วอาจจะต้องนำหมูเข้ามานะฮะเพื่อช่วยให้ตลาดมันเบาลงนะฮะหรือสามฮะอาจจะต้องนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูเข้ามาเพื่อช่วยเกษตรกรรายย่อยรายกลางทั้งหลายเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอของทางด้านการเมืองของคุณโทนี่นะฮะ
โอ้ถ้าเป็นอย่างที่คุณโทนี่วูดซัมพูดนี่มันน่าคิดนะพี่ถ้าเกิดหลายๆแสนตันปล่อยออกมาพรวดเดียวเนี่ยราคาตกเหมือนหุ้นแน่เลย
ครับ
แต่ว่าจะไปพูดอย่างนั้นอย่างเดียวก็ไม่ได้ว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่ยอมจัดการพวกกักตุนรัฐบาลมาช่วยแล้วนะ
ก็นี่ฮะวิ่งกันหัวหมุนเลยนะครับตอนนี้นะฮะนายกสั่งการนะฮะหลายกระทรวงเลยนะครับนะฮะแล้วก็เทงบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะไปช่วยให้ของมันราคาถูกลงเนี่ยนะครับไปดูฮะเขาทำยังไงบ้างครับเขาสั่งสอบนะฮะพวกกักตุนสินค้ากักตุนหมูเนี่ยนะตามที่โทนี่พูดเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับกระทรวงการคลังไปดูการลดภาษีนำเข้าวัตถุดิบพวกอาหารสัตว์นะฮะ กระทรวงมหาดไทยก็ไปเช็คสต็อกเลยนะครับสินค้าทั้งหลายเนี่ยนะฮะมีใครกักตุนใครอะไรบ้างนะครับและกระทรวงพาณิชย์ก็รับเงินไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านไปจัดพวกขายของถูก สามพัน จุดเอารถโมบายไป ห้าสิบ จุดด้วยกันนะครับและก็มีกิจกรรมส่งเสริมการขายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปครับเพื่อทำให้ของมันถูกลงและก็บรรเทาทุกข์ชาวบ้านนะครับ
นี่คือแผนของกระทรวงพาณิชย์เหรอพี่ที่จะใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งวันก่อนพี่ติ่งแนะนำบอกว่าก็ถ้าหมูมันแพงก็ผัดให้มันเค็มๆมันจะได้กินน้อยหน่อย
ตอนนี้อาจจะเค็มไม่ได้แล้วนะซีอิ๊วก็แพงแล้วนะครับซีอิ๊วตอนนี้ก็ขึ้นราคาไป สิบถึงสิบสอง บาทนะจากขวดละสี่สิบกว่าบาทตอนนี้ห้าสิบกว่าบาทเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้คนที่จะกินหมูเค็มหมูหมักเพื่อที่จะกินกับข้าวต้มนานๆเนี่ยนะเอาตีนก่ายหน้าผากแทนมือแล้วนะครับ
ภาษีความเค็มยังไม่ได้ออกมาใช้ไม่ใช่เหรอพี่ติ่งทำไมซีอิ๊วขึ้นราคาแล้วล่ะ
แน่นอนครับเขาเตรียมจะเอาภาษีความเค็มมาใช้นะครับแต่นี่ดักขึ้นราคาไปก่อนแล้วนะครับภาษีความเค็มเนี่ยก็คือเขามีไว้เพื่อให้ประชาชนดูแลสุขภาพนะครับถ้าประชาชนไม่ดูแลสุขภาพรัฐก็จะต้องเทงบไปที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นแสนล้านต่อปีนะครับไอ้ความเค็มเนี่ยก็เป็นบ่อกเกิดโรคทั้งความเค็มความหวานเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเขาเตรียมจะขึ้นภาษีความเค็มแต่ไม่ทันครับ
แต่นายกรัฐมนตรีเคยพูดนะหยกจำได้ว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจะสุขจะทุกข์ก็ต้องไปด้วยกัน
ก็แน่นอนครับสังคมไทยเป็นสังคมนะฮะที่แบ่งปันช่วยเหลือกันรู้รักสามัคคีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดข้าวยากหมากแพงมันเกิดความทุกข์มันก็ควรแบ่งปันความทุกข์ร่วมกันนะครับคุณเห็นว่าหนึ่งเนี่ยประชาชนเราเนี่ยทุกข์ยากมากหาเงินก็ลำบากค่าแรงก็ถูกต้องไปซื้อของแพงนะครับรัฐบาลทำอะไรครับรัฐบาลก็เอางบประมาณภาษีของเราเนี่ยนะฮะไปซื้อของแพงเพื่อมาขายให้ประชาชนถูกๆแล้วใครครับที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ คนที่กักตุนสินค้าครับคนที่ขายของแบบผูกขาดครับนายทุนทั้งหลายนะครับยังขายของแพงเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ก็ไม่ได้ร่วมทุกข์กับประชาชนด้วยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นคุณดูสมการพวกนี้แล้วนะฮะและช่วยบอกผมหน่อยว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ในสมการไหนของปัญหานี้หรืออยู่ได้แค่ซื้อของแพงมาขายให้ประชาชนถูกๆเท่านั้นเองเหรอครับ